อ่ามาแล้วนะคะ วิชามหาเสน่ห์ ดึงดูดมหาเศรษฐีนะคะ ก็วิชาเนี้ย มันคุณจะได้อะไรอ่า คุณก็จะได้ทั้งความเป็นมหาเศรษฐี แล้วคุณก็จะได้ทั้งดึงดูดมหาเศรษฐีเข้าหาคุณ โอ้โห วิชานี้มันน่าเรียนไหมล่ะคะอ่า ก็ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า มหาเศรษฐีเนี่ย มีวิธีคิดแบบไหน แล้ว ตัวคุณนะคะจะเข้าไปนั่งบนจิตใจเข้าไปนั่งในจิตใจมหาเศรษฐีได้อย่างไรอ่า นะคะ คำว่ามหาเศรษฐีนะคะ อ่ะมันเป็นคำ เรียกว่าบาลีสันสกฤตเนาะมันเป็นคำซึ่ง อ่าแปลว่าผู้ที่มีจิตใจเมตตากรุณาอ่าผู้ที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ผู้ที่มีความรักให้ผู้คน ผู้ที่ เป็นคนที่มีจิตใจ กว้างขวางอ่า คือเอางี้ คนที่มีความร่ำรวยนะคะคนที่เขาไม่ได้ขาดเนี่ย อ่าเขาจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ผู้คนอ่ะก่อนอื่นเนื้อแชร์ก่อนนะคะแชร์กันไปก่อน นะคะ อ่า ใครเข้ามาแล้วก็ อ่าเดี๋ยวนะคะแชร์คุณแทนนี่ด้วย อ่าแหมขอบคุณพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กนะคะที่ แจ้งเตือนกันเข้ามาว่าให้คุณแทนนี่แชร์อ่าแสดงว่า หมายความว่า เป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันนะคะพี่มาร์ค นะคะคุณแทนนี่แชร์แป๊บหนึ่งนะคะ อ่าแชร์แป๊บหนึ่งแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ นะคะเนี่ยค่ะการแชร์ก็คือเป็นการแบ่งปันนะคะแบ่งปันความเป็นมหาเศรษฐีให้คนอื่น อ่าเขาได้รู้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราแชร์กันไปแป๊บหนึ่ง เป็นไงคะวันนี้ อ่าวันนี้ใกล้เวลาทานข้าว ของครูแทนนี่แล้วอ่าวันนี้มามาไลฟ์แป๊บเดียวนะคะ ไลฟ์ให้ รู้ข้อมูลอ่าแล้วก็เอาไปใช้ได้แบบ ทันทีทันใดเลย อ่ะสังเกตนะคะอ๋อมหาเศรษฐีนี่จะเป็นอะไรที่แบบคิดปุ๊บทำเลยอ่ะเพราะเขาเขามีความมุ่งมั่น อ่ะมีความมุ่งมั่น เขาจะ อนุญาตให้ตัวเองลงมือทำทันที นั่นค่ะ อันนิสัยแรกนิสัยมหาเศรษฐี <laughs> มุ่งมั่น เพราะว่าเขารู้ว่าเขาได้อะไร นะคะ ก็อ่ะวันนี้ก็ วันนี้มามาสั้นๆจริงๆสั้นจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทานข้าวแล้ว ก็อย่างอย่างที่บอกว่า ถ้าคุณ จะดึงดูดนะคะมหาเศรษฐีหรือว่าให้ธุรกิจคุณมีความเจริญก้าวหน้าอ่าให้เขาแบบมียอดขายเพิ่มเยอะเข้ามาเลยคุณต้องเข้าใจมหาเศรษฐีก่อน นะคะ มหาเศรษฐีมหาเศรษฐีคนมีสตางค์เนาะอ่าหรือว่าคนที่เขามีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่มัน แตกต่าง อ่าแตกต่างจากคนอื่นแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ อ่าเพราะคนส่วนใหญ่เขาก็ การจับจ่ายหรือการใช้จ่ายเนี่ยก็จะน้อยกว่ามหาเศรษฐีใช่ไหมอ่าแล้วทีนี้ถ้าคุณเข้าใจมหาเศรษฐี เงินมันจะวิ่งเข้าหาเข้ากระเป๋าคุณ อย่างแบบอือหือ เป็นสายน้ำ เข้าวิ่งเข้าหาธุรกิจคุณทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ ไอ้ความเข้าใจเนี่ย มันต้องลงลึกนะคะ สิ่งที่ ดีที่สุดสำหรับเขา อ่า อะไรบ้าง อย่างเช่น เขาเจอคุณอ่ะเขาเห็นหน้าคุณแล้วเขาสบายใจ อ่ะไม่ใช่เขาเห็นหน้าคุณแล้วเขารู้สึกเบิกบาน เขาเห็นหน้าคุณแล้วเขารู้สึก คุณหน้าคุณอ่ะ มีความหมายในใจเขา นั่นแหละค่ะ คุณจะดึงดูดได้ เขาเห็นหน้าคุณแล้วเขาเขารู้สึกปลอดภัย เขาเห็นหน้าคุณแล้วเขารู้สึกวางใจ นะคะเขาเห็นหน้าคุณแล้วเขารู้สึกปลื้มใจ เขาเห็นหน้าคุณแล้วเขารู้สึกเชื่อใจ เขาเห็นหน้าคุณแล้วเขารู้สึกว่า เขาได้พลังใจ เห็นไหมคะว่าคีย์แพงทั้งนั้นเลยคุณเอาไปใช้ได้นะคะไอ้งั้นเดี๋ยว ก่อนต่อเดี๋ยวคุณนี่ขอแชร์อีก อ่ะใครเข้ามาแล้วก็แชร์คุณนี่ด้วยนะคะอ่ะคนละสามแชร์เป็นค่าหน่วยกิตให้คุณนี่นะคะอ่าง่ายๆ เดี๋ยวนะคะคุณนี่แชร์เหมือนกัน แชร์เหมือนกัน อ่าเดี๋ยวนะคะอาแชร์ไปก่อนแชร์ไปก่อน ก่อนอย่างก่อนทำอย่างอื่นก็ แชร์ไปก่อนนะคะ อ่าแชร์ไปเลย แชร์ให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้ได้ แชร์ให้เพื่อนๆได้ มีความเข้าใจเนาะว่าโอ้มหาเศรษฐีเขาเขาคิดกันอย่างนี้นี่เองอ่า นะคะคราวนี้แชร์อีกคนนึงค่ะอีกคนนึง อันนี้ก็สำคัญ สำคัญมากเลย เพราะ มันจะทำให้ชีวิตผู้คนเนี่ย มีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลง ยิ่งทุกคนมีความเป็นมหาเศรษฐีอยู่ในจิตใจก่อนนะคะอาจจะบอกว่าก็ฉันยังไม่เงินยังไม่วิ่งเข้ากระเป๋าฉันไม่เป็นไรอ่า ให้จิตใจคุณเนี่ยมีความเป็นมหาเศรษฐีก่อน อ่าถ้าจิตใจคุณมีความเป็นมหาเศรษฐีเนี่ย คุณจะเบิกบาน อ่าคุณจะเบิกบานแล้วคุณก็จะ แหมเขาเรียกว่า ปลื้มปิ่มเนาะอ่าปลื้มปิ่มพอคุณเบิกบานเนี่ย คุณเองเนี่ยแหละค่ะก็จึงดึงดูด สิ่งที่คุณต้องการได้ นะคะไม่ว่าจะเป็น อ่าเรื่องเงิน เรื่องความมั่งคั่งเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของ ความสุขใจเรื่องของสุขภาพร่างกาย ทุกอย่างมันจะดึงดูดเข้าหา ก็วันนี้คุณอันนี้มาสั้นๆอืมแล้ววิธีการ ที่จะ ทำให้ดึงดูดความเป็นมหาเศรษฐีทำอย่างไร ก็ เอาสัก สองข้อแล้วกันอ่ะสองข้อข้อแรก ตัวคุณ อยู่ใกล้ คนแบบไหน ถ้าคุณอยู่ใกล้ ห้าคนที่ใช่ ที่เป็นมหาเศรษฐีเหมือนคุณที่มีวิธีคิดเหมือนคุณที่มีจิตใจดีๆเหมือนคุณที่มีความมั่งคั่งเหลือเฟือเหมือนคุณ คุณนั่นแหละค่ะจะเป็นค่าเฉลี่ยของกันและกัน นะคะ มันจะดึงดูดกันและกันนะคะ อ่าเห็นไหมคะ ว่า ห้าคน ที่เป็นค่าเฉลี่ยของคุณนี่สำคัญมาก เอาไปข้อนี้ข้อเดียวแล้วกัน <laughs> ข้อนี้ห้าคนที่ใช่ นะคะ หรือคุณจะมีสามคนก่อนก็ได้อ่าหรือคุณจะมีสิบคนเลยก็ได้แต่ห้าคนที่ใช่เนี่ย จะเป็นค่าเฉลี่ย ใน การดึงดูด สิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็น โอ้โหอันอันนี้คีย์แพงอันนี้คีย์แพง อืม ก็ แล้วยิ่งในโลกออนไลน์นะคะ ใครที่เขาเห็นคุณ ที่เขารู้สึก ประทับใจคุณ เขาก็จะ ติดตามคุณนะคะ อ่าแล้วแล้วคนที่เขามีวิธีคิดเหมือนคุณ เขาจะ เรียกว่ามันมันจะเป็น อ่าเป็น สิ่งหนึ่งที่เรียกว่า กฎแรงดึงดูดเนาะอ่ากฎแรงดึงดูดคือจะจะเป็นสิ่งที่ดึง ดึงสิ่งที่คล้ายๆกันเข้าหากัน นะคะ ถ้าคุณถ้าคุณต้องการให้มหาเศรษฐีวิ่งเข้าหาคุณ คุณก็ต้องเป็นมหาเศรษฐีก่อน คุณก็ต้องดึงดูดมหาเศรษฐี นะคะ โอ้อันนี้ง่ายมากเลย คุณก็ ให้คุณเนี่ยตัวตัวคุณเองเนี่ยมีความเป็นมหาเศรษฐีเนาะมีพลังงานดีๆเหลือเฟือ อ่าคุณคุณคิดบวกคิดใหญ่คิดอะไรที่ถูกต้อง นะคะนั่นแหละความรู้สึกนั้นเนี่ย มันจะส่งต่อ อ่าส่งพลังงานออกไป แพร่ไปทั่วโลกอ่า พลังงานเป็น เป็นภาษาอ่าเป็นภาษาของจักรวาลนะคะ อารมณ์คุณนี่แหละค่ะ อารมณ์คุณเนี่ยมันเป็นภาษาของจักรวาล ยิ่งคุณส่งอารมณ์แบบไหนออกไปอ่าอารมณ์บวกโอ้โหบวกสบายใจ นะคะคุณส่งอารมณ์ ชิลๆอารมณ์ แหมความมั่งคั่งเหลือเฟืออารมณ์ความสมบูรณ์พูนสุขอ่า อารมณ์ดีๆใจเย็นๆ แฮปปี้กับชีวิต อารมณ์นี้แหละค่ะ เดี๋ยวจักรวาลก็จะส่งอ่า จะส่งเรียกว่ามหาเศรษฐีมาให้คุณเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวธุรกิจคุณก็จะ เจริญรุ่งเรืองได้ เพราะว่ามหาเศรษฐีเขาก็จะสนับสนุนมหาเศรษฐีด้วยกันเออ ใช่ไหมคะ สนับสนุนทุกเรื่อง นะคะ โอ้โห อันนี้สำคัญมาก ก็ วันนี้คุณนี่มาสั้นๆนะคะ อย่างคุณนี่ยกตัวอย่างคุณนี่เองเนี่ยก็ก็ใช้ เรียกว่า ความเป็น คนที่ ชอบแบ่งปันชอบอ่า ให้ความรู้สึกดีๆกับคนอื่นแล้วชอบคิดบวกเป็นคนคิดบวกเป็นคนให้พลังงานบวกกับคนอื่นๆให้กำลังใจคนอื่นๆเนี่ยคนนี้ก็จะเจอแต่คนที่เจอคนที่แบบมีความคิดคล้ายๆกัน นะคะ มันมันจะเป็นเหมือนแม่เหล็กอ่าเป็นแม่เหล็กดึงดูด ดึงดูดความรู้สึกดีๆคล้ายๆกันเข้าหากัน แล้วก็แล้วก็ใช้มาโดยตลอดนะคะใช้มา ทำให้คนนี้มีทุกวันนี้นะคะ แล้วก็มีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเป็นทวีคูณนะคะ ก็ ท้ายสุดแต่ไม่สุดท้ายวันนี้คุณนี่ก็กำลังใช้ อ่าเรียกว่า วิชามหาเสน่ห์ดึงดึงดูดแฟนเหมือนกันอ่าดึงดูดคนที่ใช่นะคะ แหมแล้ว เออหลายคนก็ถามแหมใครที่เหลือครูแทนนี่นี่แบบ แบบไหน ก็ เอาไว้ไลฟ์หน้าแล้วเดี๋ยวคุณแทนนี่จะตอบแบบให้ชัดเจนเลยนะคะ โอ้โหถาม inbox เข้ามาเยอะมาก ก็ อย่างที่บอก ถ้าคุณเข้าใจวิชามหาเสน่ห์ดึงดูดมหาเศรษฐี คุณก็จะเข้าใจครูแทนนี่อ่า แต่ถ้ายังไม่เข้าใจก็ติดตามกันไปแล้วก็ เขียนมาได้ค่ะเขียนมาถามได้นะคะเขียนมาถามได้แล้ววันนี้ก็ยินดีที่จะตอบนะคะ อ่า ตอบให้ความกระจ่างทุกคนนะคะแล้วก็รู้ว่าทุกคนเป็น แฟนเพจครูแทนนี่ก็อยากเห็นครูแทนนี่อ่าเรียกว่า มีไลฟ์สไตล์มีความสุขและมีหน้าตาสดใสจะได้มาไลฟ์เห็นหน้ากันทุกวี่ทุกวันเนอะ <laughs> เข้าใจได้ ก็ ขอบคุณนะคะก็ ความมั่งคั่งเหลือเฟือที่คุณแทนนี่มีก็ พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่อเมริกาเพื่อนที่ยุโรปเพื่อนที่สวิตเซอร์แลนด์เพื่อนที่เยอรมันเพื่อนที่ออสเตรเลียโอ้โหอ่ะที่สำคัญเพื่อนที่ฟลอริดา เพื่อนที่ไมอามี่นะคะ อ่า ทุกทุกประเทศทั่วโลกก็ขอบคุณนะคะที่มีความรักความห่วงใยความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะขอบคุณ ขอบคุณจักรวาลที่ ส่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูแทนนี่ต้องการ ให้มาถึง หน้าบ้านหน้าร้านครูแทนนี่แบบเกินความคาดหมาย ขอบคุณมากนะคะอ่ะแล้วพบกัน ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบาย